สวัสดีครับนักเรียนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Excel ครับวันนี้เราจะมาทดลองการใช้คำสั่ง IF กันดูนะครับจากชุดข้อมูลที่อาจารย์มีอยู่นะครับคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ A B C D E F G H I J อ้าวนะครับอาจารย์จะตั้งค่าระดับอยู่ที่สองระดับคือถ้ามากกว่า หมื่น ให้ปรากฏคำว่า high แต่ถ้าต่ำกว่า หมื่น ให้ปรากฏคำว่า low นะครับอาจารย์มากำหนดคลิกเป้าหมายปลายทางครับใช้คำสั่ง IF นะครับเท่ากับ IF วงเล็บเปิดนะครับแล้วก็ช่องที่อ้างอิงข้อมูลครับอยู่ตรงนี้นะครับใส่เงื่อนไขครับมากกว่าหรือเท่ากับ หมื่น ครับถ้ามากกว่า หมื่น ให้ปรากฏนะครับใส่เครื่องหมายฟันหนูเอาไว้ก่อนนะครับอืมเอาใหม่เออให้ปรากฏคำว่า high โอเคนะครับแต่ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนี้นะครับให้ปรากฏคำว่า low ครับดูซิว่าเป็นยังไงปุ๊บอ่ะเป็น high ละเรียบร้อย copy ข้อมูลออกมาเลยครับดึงลงมาเลยฟึบโอเคครับเรียบร้อยละตรวจเช็คซิ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย มากกว่า หมื่น เท่ากับ high นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับต่ำกว่าหมื่นก็คือเป็น low นะครับโอเคไหมคราวนี้ในกรณีที่เราจะทำให้เป็นสามระดับล่ะอาจารย์ก็สามารถทำเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขก็ไปได้เลยขออนุญาต copy มานะครับมาวางตรงนี้อ้าวอ้าวผิดเงื่อนไขอึ๊บกด undo ไปก่อนโอเคอาจารย์กดปุ๊บ Ctrl V เอาละ High นี่โอเคถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาแก้หลัง high หลังคอมมาตัวนี้นะครับใส่ if เงื่อนไขซ้อนไปอีกครั้งหนึ่ง if วงเล็บเปิดครับผมวงเล็บเปิดช่องข้อมูลเดียวกันคือ ซี สาม เอาเป็น ห้าพัน reference อ้างอิงแล้วกันเนาะมากกว่าเท่ากับ ห้าพัน นะครับให้ปรากฏคำว่าให้ปรากฏคำว่าอะไรดีให้ปรากฏคำว่า medium อ่ะอยู่ระหว่างกลางนะ M E D I U M อ่ะ medium สะกดถูกเนาะโอเคครับแล้วก็หลังจาก medium อ่ะอยู่ที่ low ถ้าเงื่อนไขไม่ตรงตามสองอันนี้ก็ให้ปรากฏคำว่า low อ่ะดูซิถูกต้องไหมเอ่ยอ่ะแต่เกินมาละอ่ะโอเคกด enter อ๋อขาดไปหนึ่งตัวครับขาดอะไรไปขาดอะไรไปอ้าววงเล็บถูกต้องโอเคไม่ขาดนะครบดึงเข้ามาฟึบโอเคปรากฏของ medium นะครับอยู่ระหว่าง ห้าพัน จนถึง หมื่น นะครับได้ medium โอเคครับเรียบร้อย